สวัสดีครับ ก็วันนี้มาเจอกัน K กับ KC สงครามชิงจักรพรรดินะครับ มาเจอกันอีก ครั้งหนึ่งนะครับก็ตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่นะครับกำลังตีกันเองนะครับ ปั๊มทหารบาดเจ็บนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านลิซ่านะครับ แล้วก็ป๋ายัมมี่ท่านโจนะครับ แล้วก็ ทีมมงกุฎ2ด้วยนะครับ ที่ช่วยกันปั๊มทหารบาดเจ็บส่งทหารมาให้ตีนะครับ ก็วิธีการปั๊มทหารบาดเจ็บนะครับ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งจะเข้าใจอย่างถ่องแท้ก็วันนี้นะครับ ก็ วิธีการก็คือ ให้ทีม มงกุฎ2นะครับทีมมงกุฎ2เนี่ยส่งทหารมาตีที่ค่ายมายึดค่ายนะครับ มายึดค่ายอย่างเงี้ย แล้วก็ กดปลดขุนพลออกนะครับ แล้ว เมืองใครที่อยากจะเอาทหารเจ็บเนี่ยก็มาตีค่ายนั้นให้แตกนะครับ โดยกลับไปที่ตอนแรกนะครับ คนที่ยกทหารมาเนี่ยอาจจะยกมาแค่1ก็ได้นะครับ แล้วก็มากดแพ็คทหาร ให้ครบนะครับ60 แพ็คนะครับ ก็จะได้ประมาณ 600,000 นะครับ ใครจะมาตีเอาทหารเจ็บเนี่ยก็ต้องตีให้จบนะครับ แล้วก็จะดึงทหารกลับไปนะครับ วิธีก็มีอยู่สั้นๆประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้ทหารเจ็บผมมี นี่ได้มาจากท่านโจกับท่านลิซ่านะครับ ก็มีอยู่ 380,000 นะครับ อันนี้ก็ได้มานะครับ ถามว่าทำไมต้องมายึดค่ายนะครับ เพราะว่า ค่ายมันยิงไม่แรงนะครับ เพราะว่าถ้ามายึดกันที่เมืองเนี่ย เมืองกำแพงมันยิงแรงนะครับ ก็วิธีการก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนวิธีดูขุนดู ทัพนะครับเวลาดูก็ชั้นนะครับ ก็จะได้เห็นว่าทหารของตัวเองมีอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็เอาไว้เรียกเพื่อนนะครับไปบอกเพื่อถาม เวลาลงมาเนี่ยก็บอกเพื่อนบางทีเพื่อนเราอาจจะยังไม่ได้เข้ามานะครับ ก็มากดดูนะครับ มันก็จะโชว์ ทหารนะครับ อย่างนี้นะครับผม ส่วนวิธีดู ทหารเจ็บแล้วว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ก็มากดดูนะครับ ก็อันนี้ต้องใช้เวลาทั้งหมดฟื้นฟู4วันนะครับ ก็มันจริงๆมันต้องทยอยส่งไปนะครับ เพื่อไป เขาเรียกว่าอะไรไปให้มันกระจายทหารเจ็บกันนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ส่งกันไปนะครับ ก็มันจะได้ช่วยกระจายกันนะครับ มาดูนะครับ ต้องเปลี่ยนเป็นชื่อผมกันเนาะ โอเคนะครับ อันนี้ก็แชร์เทคนิคกลับมาดูเหลือ2วันนะครับ ก็ ส่งไปอีกนะครับ กระจายกันไป นะครับ จะได้ช่วยกันนะครับ ส่งไปปุ๊บ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนโซนนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวทำไว้เป็น record ของตัวเองด้วยเนาะ ก็ อูจวินนะครับ อยู่คู่กับไควจี นะครับ ค่อยๆไล่ไปเนาะ เมืองท่านบอทนะครับ โซ่ชุนจะอยู่กับเจี้ยนเยี่ย นะครับ เสี่ยพีอยู่กับเปยไห่นะครับ แล้วก็ขึ้นไปที่ข้างบนนี่ก็ หนานผีอยู่กับผู้หยางนะครับเป่ยผิงอยู่กับจิ้นหยางนะครับ โอเคก็ค่อยๆลงมานะครับเย่เฉิงอยู่กับเฉินหลิว นะครับสวีชางอยู่กับเฉียวจวินนะครับ นี่ไล่ไปแล้วอิงฉวนอยู่กับชายสางนะครับ อวีจางอยู่กับ เจียนอันนะครับแล้วก็ กุ้ยหยางอยู่กับฉางซานะครับ อันนี้ อธิบายไปแล้วเนาะอันนี้ดูอีกทีหนึ่ง โอเค นะครับ พอดีบางทีบางครั้งจำไม่ได้ก็ต้องมาเปิดดูนะครับ หลิงหลิงอยู่กับอู่หลิงนะครับอันนี้ก็เมืองพี่จักรพรรดิตาช่างเขานะครับแน่นอนจริงปักทหารหมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกังเหลงอยู่กับเซียงหยางนะครับ ลั่วหยางอยู่กับว่านเฉิงนะครับ นี่ผมไปยังเอ่ย เย่เฉิงกับเฉินหลิวนะครับอันนี้น่าจะไปแล้วเนาะ มาทางซ้ายนะครับช่างจุ๋นอยู่ กับอันติ้งนะครับ นี่จะเป็นเมืองเปล่านะครับอันถัดมาก็ เทียนสุยอยู่กับอู่เวยนะครับ ฮั่นจงอยู่กับฉางอันอันนี้ไปแล้วเนาะไปยังหว่าจือถงอยู่กับหยงชางนะครับเฉิงตู อยู่กับยุนนานนะครับ ยุนนานสิเจี้ยนหนิงอยู่กับอะไรเอ่ย อยู่กับอะไรวะ เฮ้ย เจี้ยนหนิงตึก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 ไม่มีอะไรทำให้ตื่นเต้นเจียวจือนะครับ ส่วนนี้ก็ไปแล้วยุนนานอยู่กับเฉิงตูนะครับ หมดแล้วเนาะ โอเคก็ เก็บไปดูก่อนนะครับ ไปช้าๆพอดีหาไม่เจอนะครับก็ พรุ่งนี้นะครับ 11 โมง นะครับเปิดโล่นะครับ ใครที่อยู่ในเนี่ยในเส้นประเล็กๆๆเนี่ยก็จะตีกันได้นะครับแล้วก็เส้นประเล็กๆๆเนี่ยมันจะเปิดที่น่าจะอยู่ประมาณสัก3 โมงหรือ4 โมงเย็นเนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับไม่ชัวร์ ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะ ได้ดูอีกทีนึงนะครับ ส่วนเส้นทึบเนี่ยเปิด5 ทุ่มวันเสาร์นะครับเปิดเส้นทึบเนี่ยก็ตีได้นะครับแต่ว่าทหารก็หมดเยอะเสบียงก็หมดเยอะนะครับคูณ10ไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมเก็บเส้นไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวพอรอบหน้าเนี่ยเอาแคปมาดูบางทีแล้วไม่รู้ว่าเราไปเกิดเราจะต้องตีกับเมืองไหนนะครับอันนี้ก็จำเป็นเหมือนกันเดี๋ยว ค่อยๆ ค่อยๆไปนะครับเดี๋ยวเก็บไว้เป็น record นิดนึง ประมาณนี้นะครับก็ สำหรับสถานการณ์นะครับก็ ขุนทางตาช่างเนี่ยทางพี่จักรพรรดิเนี่ยก็แน่นอนนะครับเขาคือ top อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นี้อย่างไม่ต้องสงสัยนะครับไม่มีข้อโต้แย้งนะครับไม่แน่นอนนะครับแล้วด้วยกองทัพเขาเนี่ยก็แน่นทุกตัวนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะมีความได้เปรียบก็คือเรื่องของจำนวนทหารนะครับเพราะว่าทหารเราค่อนข้างเยอะนะครับก็สามารถปั๊มทหารได้นะครับก็ต้องดูกันนะครับ ว่ามันอาจจะจากที่เราอาจจะ สู้ไม่ได้นะครับก็อาจจะมีลุ้นขึ้นมาสูสีนะครับก็ต้องลองดูนะครับเพราะมันก็มีเรื่องของแท็กติกมามันไม่ใช่เรื่องของเอาขุนพลมาหวดกันอย่างเดียวนะครับมันมีเรื่องของจำนวนทหารเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับถึงขุนเขาดีแต่ไม่มีทหารก็แพ้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้แท็กติกกันอย่างเข้มข้นนะครับก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงเดี๋ยวอาจจะมารีวิวกันตอนเล่นจริงอีกสักรอบหนึ่งนะครับก็ น่าจะจบสั้นๆประมาณนี้7นาทีนะครับไม่เยอะไม่น้อยนะครับกลางๆกำลัง เปิดดูแล้วพอเข้าใจเนาะวิธีปั๊มทหารบาดเจ็บกับเส้นที่มันจะเปิดแล้วก็เมืองที่มันจะอยู่ในแผนที่นะว่ามันจะเปิดตอนกี่โมงกี่ยามอะไรอย่างนี้นะครับก็จบเท่านี้ขอบคุณนะครับ